นอกจากเรื่องราวตำนานของสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์สุดลี้ลับที่บางครั้งก็มักจะจมเรือเดินทะเลเล่นๆจนกลายเป็นที่มาของตำนานเล่าขานมากมายแถมบางตัวยังโกอินเตอร์ไปเล่นหนังให้กับฮอลลีวูดอีกต่างหาก คราเคนคือสัตว์ประหลาดปลาหมึกที่เข้าขั้นโด่งดังมากๆจนมีการนำเอาตำนานของมันไปถ่ายทำเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้ว โดยในตำรา Systema Nature ของคาโรลุส อิเนอุสได้มีการจัดให้คราเคนอยู่ในสัตว์ตระกูลหมึกซึ่งคาโรลุสเองได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือว่าคราเคนนั้นเป็นสัตว์ประหลาดพิเศษที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลนอร์เวย์ โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ผู้คนที่อาศัยทำมาหากินอยู่ในแถวๆทะเลบริเวณนั้นค่อนข้างจะหวาดกลัวมันเป็นพิเศษเพราะวันดีคืนดีเจ้าหมึกคราเคนก็มักจะโผล่มาโจมตีเรือโดยสารเล่นๆเสียอย่างนั้น อย่างไรก็ตามหากจะกล่าวไปแล้วนั้นตำนานของคราเคนถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการแต่งเสริมเรื่องราวเข้าไปเสียค่อนข้างเยอะ แต่ก็หาได้เป็นเพียงแต่ความเพ้อฝันทั้งหมดเพราะมีผู้บันทึกเรื่องราวของมันเอาไว้ค่อนข้างเยอะจนกล่าวได้ว่าไม่แน่มันอาจจะมีตัวตนจริงๆที่ทะเลแห่งใดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ก็เป็นได้ คาริบดิสสัตว์ประหลาดในตำนานของชนชาวกรีกเชื่อกันว่ามันอาศัยอยู่แถวๆนอกชายฝั่งเกาะซิซิลีโดยเมื่อไรก็ตามที่มันต้องการจะแผลงฤทธิ์เจ้าคาริบดิสก็จะสร้างน้ำวนขนาดใหญ่ขึ้นมาก่อนจะดูดกลืนเรือลงไปแล้วค่อยคายออกมาในอีกสามวันให้หลังในสภาพของซากเรือจนทำให้ผู้คนต้องหวาดกลัวกันมากเป็นพิเศษเดิมตามตำนานกล่าวว่านางเป็นลูกสาวของโพไซดอนกับไกอาแต่ด้วยความที่นางถูกซุสหมั่นไส้เลยสาปให้นางต้องกลายสภาพเป็นน้ำวนคอยดูดกลืนชีวิตผู้คนไปตลอดกาล ซึ่งจากการศึกษาของผู้เชี่ยวชาญในด้านเทววิทยานั้น พวกเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าแท้จริงแล้วนั้นคาริบดิสหาได้มีตัวตนอยู่บนโลกไม่แต่เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ของน้ำวนขนาดยักษ์ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนเพียงเท่านั้นนั่นเอง แอสพิโดนเซโลนมักถูกกล่าวถึงบ่อยๆในตำราสมัยกรีกโบราณและสมัยกลาง ซึ่งกล่าวกันว่า มันมักจะปรากฏตัวอยู่ในรูปลักษณ์ของปลาวาฬขนาดยักษ์แต่ไม่ว่ามันจะปรากฏตัวในรูปแบบสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามผู้คนซึ่งบันทึกเกี่ยวกับตัวมันได้เขียนเอาไว้ก็คือความมหึมาอันแสนจะน่ากลัวจนผู้คนมักจะพลาดเข้าใจผิดและคิดว่ามันเป็นเกาะที่มีโขดหินอยู่บ่อยครั้งซึ่งนอกจากนี้แล้วยังมีการกล่าวกันอีกด้วยว่าเจ้าเอสปิโดเซโลนมักจะหลอกล่อกะลาสีเรือให้นำเรือมาเทียบกับตัวมันอยู่บ่อยครั้งก่อนจะกินอย่างเลือดเย็นเรียกได้ว่าเป็นปีศาจอีกตนหนึ่งที่น่ากลัวไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว